สวัสดีครับ วันนี้พิงค์ไดมอนด์นะครับ โชว์ตัวหน่อยครับ นี่ครับ อายุมากแล้วโคลงเคงด้วย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ตอยาวมากนะครับ ชมนะครับ ดูความสวยงามครับ ผสมทั้งอาทิตย์เนี่ย ผสมทั้งอาทิตย์แน่นอนเลย บางหน่อสีส้มทั้งนั้นนะ บางหน่อด้านสีส้มทั้งนั้นนะครับ โอ้โห ดูครับ นี่เด็ดไปเยอะมากๆ เด็ดไปเยอะมากอ่ะ น่าจะมีร้อยหน่อแล้วครับ ผสมยาวๆไปครับ อันต้นนี้ก็เป็นลูกของต้นนี้อีกทีหนึ่งครับ ดูครับ ต้นนี้เป็นหน่อของต้นนี้อีกทีหนึ่ง สวยไหมครับ อ้าว เรามานับดอกกันครับ เฉพาะกอนี้ก็น่าจะมี 20-30 แล้วครับ
เอาละค่ะ ไม่ได้ออกกำลังกายหรอก ไม่ออกเท่าไหร่
โอ้โห ช่วงนี้ครับ เราก็ค่อยหมุนนะครับ
แต่ก็ได้ออกกำลังกายแล้ว พรุ่งนี้จะออก เฮ้ย บางไผ่รับชิโนฟาร์มแล้ว ขึ้นทะเบียนชิโนฟาร์มเป็นหนึ่งในสถานที่อะไรที่สามารถฉีดวัคซีนทางเลือกชิโนฟาร์มได้สำหรับองค์กรและหน่วยงานเท่านั้น
อ้าว
อ่านไม่ซ้ำ